ไม่ได้
ลิ้นชักกลาง จะเอาอะไรกลับบ้านอีก
ไม่ไม่ไม่มะม่วง
กัดปากแนวทันล่าสุดกัดปากให้ดูหน่อยค่ะ
ครูเบียร์ล่ะ ครูเบียร์อยู่โต๊ะกินข้าวครับเกรงครูเบียร์หน่อยเอาอะไรดี
บ้านมันจะมีเท่าที่บ้าน
หวานโอ้นางทักแต่ให้ผู้โลกจากปาก
พี่จอยเหมือนพี่เนยชวน ไม่ค่ะอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นพี่เนยสวยมาก
พี่เน่ ครูอะไรเนี่ยเขาบอกว่าพี่แม่ลูกบอกว่าอย่างนะพี่เน่
อะไรนะ
ครูน่ารักไหม
พี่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 ช่วยคิดหน่อยว่า
งกงกไม่มากให้แต่เนื้อมะม่วงเม็ดไม่ให้
เราจะแกล้งครูเบียร์ ยังไงดี ใครมีฮาฟูบ้างวิธีแกล้งครูเบียร์
ก็ถามว่าหนูน่ารักไหม
เราต้องกระซิบนะเดี๋ยวเขาได้ยินได้ยินไหมไม่ได้ยินเห็นไหมไม่ได้ยิน
น่ารักไหม ไม่ตอบแสดงว่าน่ารักนะคะ
เขาไม่ตอบ
หน้า
เขาไม่ตอบแสดงเขาไม่ได้ยิน
หน้ารุน
หน้ารุ่นไม่ไม่ใช่ หน้ารุ่นอีกแล้วนะคะ
หน้ารุ่น
พี่เนพี่เนหยิบกระเป๋าให้
สวัสดีครับคุณนัน
หน้ารุ่นแปลว่าอะไรหน้ารุ่นแปลว่า
หน้ารุนแปลว่าน่ารักไง
ครับพี่การ
ครูเบียร์หน้ารุนมากๆเลย
ขอเสียงเพลงหน่อยครับ
กินกุ้งนะคะเมื่อกี้
กินพี่ไหม
เอ็นดูนั่งอมยิ้ม
อีกนิดนึงหยิบโทรศัพท์
พี่เนไม่ยอมบอกหนูว่าหนูน่ารักนะคะแต่ว่าในใจพี่เนบอกว่าหนูน่ารักมาก
พูดเองอีกแล้ว
พี่พี่เนพูดเองอะ
อยู่กันคนละบ้านเหรอ
ครับ
อ่ะอ่ะสะกิดไหล่น้องนะจับมือจับมือจับมือแล้วหนึ่งนั่นนั่นนั่น
คือ บ้านเนี้ย
มีแต่กินกุ้งอะ
บ้านเนี้ยพี่จอยก็คืออากาศไปแล้วอ่ะจริง
มีความ
ใช่ไหมบ้านนี้จอยก็คือเป็นอากาศไปแล้ว เอฟ ซี ถามว่าอยู่กันคนละบ้านเหรอ
นี่อย่าไปเปิดเพลงแดนนะต้องสามชานะ
พี่เน่มาช่วยเลย
เดี๋ยวนะ <laughs> อยู่ฟังนี่ก่อน
มาช่วยเลยเดี๋ยวเราจะไอ้นี่ไงเดี๋ยวเราจะข้าวกองไง
อ๋อ นั่นแหละก้าวมาเลย
โอ้สำหรับกุหลาบครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับ
พี่เน่มาช่วย
ชวนพี่ไทยมาเข้าด้วย
นี่คือ
ไม่ชวนพี่ไทยมาเข้าด้วยอ่ะ
พี่กัน
พี่กันเหรอ
เป็นการ อันนี้หัวฟูมากไปไถสเก็ตมา
เออ
ไถสเก็ตยังไงไม่ได้เหงื่อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญโอ้ลูกอม
กินข้าวแล้วค่ะ
ไม่เม้นถึงคนอื่นนะครับผม
พี่จอยโสดอีกนานไหมครับแล้วอันนี้แล้วแต่คนถามขึ้นอยู่กับคนถาม
พวกปั่นนี่มันปั่นนี่จริงๆนะ
ถ้าพูดได้นะพูดแล้วนะคะ
ช่วยเชียร์หน่อยนะ
<laughs> ปล่อยเขาไป มา มารยาทนิดนึงนะครับขอบคุณครับ
ฮ่าฮ่า กลัวละตัว
พี่นี่มานี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับมิตรรักแฟนกินขันนะคะ มาท่านมาท่านขอบคุณค่ะอย่ามาป่วนครับ
เกมครูเบียร์ว่าครูเบียร์กับพี่นนท์ ใช่ค่ะเบียร์น้องเบียร์
ถ้าเป็นเพลงอีสานนะคะมันจะเพลงนี้ขึ้นมาในหัวนี่เลย
เขาไม่ได้ยิน
เอาที่เธอสบายใจ จะทำยังไงก็ไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ถูกต้องปะคะ ผู้เวทพึงถึกใจหัวเราะแสบค่ะ
เบียร์
ค่ะ โอ้ขอบคุณหมีนะคะงวดหน้าขอสามตัวตรงนะครับ
ชุด
อย่าไปให้ค่าใช่ค่ะ
ชุดไหนก็ดุกดิกได้
เสื้อคู่ไม่ใช่เสื้อคู่
พี่จอยไม่ถูกหวยเลยไม่ถูกเลย
อำเภอไหน พี่เน
กำนันโสดไหมครับวัสันพี่กัน
เราจะลงใต้วันไหนคะ
อยากไปบ้านพี่อ่ะ
ไม่ หนูอยากไปวัดไอ้นั่นน่ะวัดไอ้ไข่
ถ้าพี่กันถามก็คือโสดเลยอ๋อใช่โสดค่ะโสดโสด
วันไอ้ไข่เดี๋ยวพาไป เราไม่บอก เอฟ ซี ว่าเราลงวันไหน
วู้ สร้อยทองหนูบอกเลยค่ะลงวันที่สิบเอ็ดนะคะ <laughs> ขอบคุณสร้อยทองนะคะ
พี่เนปลดบล็อกเฟซให้หน่อย ปลดบล็อกเฟซให้หน่อย
เฟซไหนไม่รู้ครับ
อ๋อตอนนั้นหนูไม่ชอบพี่เนใช่ไหมแล้วพี่เนไปคบหนูใช่ไหม
ล่าสุดมีคนมาบอกให้ผมปลดบล็อกเฟซให้หน่อยด้วย
เข้าใจได้
ขอบคุณสองขวัญค่ะกำลังให้ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เดี๋ยวพี่ต้องถามก่อนว่าให้พี่เนปลดบล็อกเฟซอ่ะอันนี้รักพี่เนยัง
การสู้ๆนะคะคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ
บอกก่อน
ล่าสุด เอฟ ซี บอกพี่เนปลดบล็อกเฟซให้หน่อย
จ้องตากันหน่อยเร็วมาสั่น
เข้าใจได้
ไปวัดไอ้ไข่ค่ะบอกรักพี่เนเงินหน่อย
พี่จอยอยู่นครศรีธรรมราชครับ
เขื่อนลำปาวผู้บ่าว
ตังเข้าแล้ว
ไว้พร้อมกัน
หน่อยให้มาเจอ
สี่หมื่น
นะทุกคนน่ารัก เกิดลำปางเลยนั่นไง
แบ่งน้องบ้างนะคะ
ตังเข้าอยู่สี่หมื่น
ตังเข้าตั้งเยอะ เขื่อนลำปาวอยู่ที่กาฬสินธุ์ตัวอยากไปไหมคะ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุม
มันมีท่าไหมเขื่อนลำปางเนี่ย
ท่าอะไร
มันมีท่าไหม
อ๋อนึกว่าท่าจอดเรือ
<laughs>
ตลก
ครูเบียร์เป็นคนตลก ดูสองเครื่องสองไลฟ์เลย <laughs> พี่เนพี่เบียร์ตัวติดตลอดนี่ก็เรียกมาไม่มาคิดว่าไม่
มีแฟนยังครับยังไม่มีครับทั้งหนูทั้งพี่เนยครับ
ทุกคนว่าเขาเขายังไงกันพี่จอยเรียกพี่เนมานี่พี่เนไม่มา
ครูเบียร์อยู่นี่ผมก็อยู่นี่เลยครับ
อืมตัวติดกัน
พี่สาวก็สำคัญแต่ครูเบียร์สำคัญกว่า
พี่น้อง
ยิ้มทำไมอ่ะ
อ่ะ ล่าสุด
ขนาด iPad ยัง
เอฟ ซี บอกว่าพี่จอยหน้าคล้ายน้อง
สร้างรูปคู่เลยดูดิ
อี
ใครครับ
โย่
ขัดทองขัดทอง
เพลงพี่บิวเพลงพี่บิว
พี่จะลองได้แล้วนะขัดทองขัดทองอะไร
แล้วก็ไม่เคยสายตาสแลบ หากเดียวนั้นก็คืออาย
ขอบคุณค่ะ
อยากเห็นเนรูปหัวครูเบียร์จัง
พี่จอยแม้จะส่งจะส่งแล้วค่ะ
รูปมันเป็นยังไงครับ
อ่า แม้จะส่งไปรอบนึงแล้วนะคะก็คือ
เออผมสกปรกอยู่
อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอเช็ด
เอาไปดอกไม้
จะส่ง
กับเสื้อ
ครับ
รอบใหญ่อะค่ะวันนี้
ก่อนนะ
อืม
รอบแรกแล้วก็พรุ่งนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ซัก
เราเล่น
รอบหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็คือจะทยอยส่ง รอบนี้ไปแล้วค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ
ไอมีผัวแล้ว พี่เนมีผัวหรือยังคะ
ขอโทษนะคะในความล่าช้าของการส่งแมส
เบียร์อ่านไม่ตอบเม้นต์หนูตอบไม่ทันขอบคุณคุณป๊อปขอบคุณคุณวินนะคะสำหรับดอกกุหลาบนะคะ
คือมันมีความผิดพลาดทางระบบแล้วจอยก็มือใหม่แล้วแบบแชทมันเยอะมากแล้ว
ขึ้นเรือพี่จอย
สวยไหม
ตอบไม่ทันจนให้แอดมินตอบอะ
โลโก้บ้านบ้านแต่ละใจ
ขอโทษขอโทษพี่ๆจริงๆนะรอหน่อยนะคะ
สวยอยู่ สวยอยู่
ไม่เกินวัน
ไม่เห็น
วันไหนนะไม่เกินวันพฤหัสนะ
ไม่เห็น เราอยู่อำเภอเขาวงนะคะ
ของก็จะถึง